สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนาะ ก็เปิดประเด็นกันด้วยเรื่องของ ฟาร์มผลิตเงินในตลาด CFD นะครับหรือที่เราติดปากกันเรียกว่า Forex นี่แหละ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของฟาร์มผลิตเงินหรือฟาร์ม EA เนี่ย ผมมีแนวคิดมาตั้งแต่ ปี 2018 นะครับ ก็ ทำการพัฒนาระบบ หรือวาง ลักษณะ การผลิตหรือปั่นเงินขึ้นมานะครับเพื่อ ให้เรา มีชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น นะครับซึ่งในข้อมูลเนี่ยที่จะเปิดเผยตรงนี้ ผมเคยทำไว้แล้วล่ะ นะครับก็ วางรูปแบบยังไงให้ มันเติบโตแล้วก็ทำกำไรนะครับ หรือจะวางเทรดยังไง ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ระบบ ของ EA นะครับ ที่ทำเริ่มแรกเนี่ยมันเป็นระบบ grid บวกการ hedging แล้วก็มีการ martingale เข้ามา ในการ martingale หรือการเพิ่มหลอตเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดใน เรื่องของ maximum volume ที่ โบรกเกอร์เขาตั้งเงื่อนไขมาเนาะ ก็คือจะดูยังไง ก็ ตรงนี้นะครับ แต่ละคู่เงินเนี่ยเราคลิกไปที่คู่เงินเลยเราก็ดูที่ specification เขาจะมีจำกัดไว้ว่า maximum volume เนี่ย เท่าไหร่นะครับในการเปิดไม่ให้เกินนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เขาให้ maximum volume ในของประเภทบัญชี แต่ละบัญชีเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ 50 หลอตหรือ 100 หลอตโดยประมาณ นะครับแล้วแต่โบรกเกอร์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในระบบ martingale เนี่ยที่มันมีการ คูณเพิ่มหลอต ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยปัญหาที่มันจะตามมาเวลาแก้ทางนะครับก็คือเรื่องของ maximum volume นั่นแหละ ก็คือจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 นะครับเพิ่มไป แล้วมันก็จะไปติด maximum volume ในระบบของการ martingale ซึ่ง มันไม่สามารถทำให้เรา เวลาที่ทุนเราเพิ่มนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยทุน deposit ไปที่ 200 นะครับ 200 เหรียญ อันนี้เป็นบัญชีเซนนะครับ ก็คือ 200 เหรียญ 200 เหรียญเนี่ย ถ้าเกิดว่ากำไรผมโตเป็น 100% นะ 100% หมายความว่า ผมก็จะต้องเพิ่ม lot size เริ่มต้นนะครับ จากที่เคยใช้ 0.1 อาจจะมาเป็น 0.2 นะครับ ในการเริ่มต้น มันทำให้ ถูกจำกัดเรื่องของ maximum volume ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมติว่า ถ้าพอร์ตเราโตจนเป็น 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญ แต่เราต้องการ profit โดยเฉลี่ยนะครับ เดือนละ 10% ขึ้นเนาะ มันต้องเพิ่มขนาด lot size ขึ้นไปนะครับ สมมติว่า 200 เหรียญเนี่ย ผมเปิดได้ 0.1 นะครับ แต่ถ้า 1,000 เหรียญเนี่ย ผมต้องออก 1.0 เพื่อที่จะให้ Profit ผมอ่ะมันตามทัน กับตัว ยอดเงิน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะว่า มันเรื่องของ maximum volume ที่เราถูกจำกัดเข้ามาจากตัว market maker ของ broker นะครับ เรื่องจำกัด มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า มันจำเป็นต้องเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ใช้ทุน เท่าเดิมเพื่อขยายเราไม่สามารถเพิ่ม lot size มันก็เลยกลายเป็นแนวคิดเรื่องของ ระบบฟาร์ม EA ขึ้นมานะครับ ก็คือ เปิด Copy กันหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพื่อ ให้เราสามารถ run ตัว Profit ได้ทัน นะครับ แต่ทีเนี้ยณปัจจุบันนะครับ ซึ่งระบบที่เราพัฒนามา มันไม่ได้มีการ martingale นะครับ มันจะไม่มีการเพิ่ม lot size เลยไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง maximum volume ขึ้นมา ฉะนั้นในการทำระบบนี้ ต่อให้ผมทุนโตไปที่ 2,000 เหรียญนะครับ ผมก็แค่เพิ่ม lot size ขึ้นไป 0.02 อันนี้ผม run ที่ บัญชี standard นะครับ ของเดิมเราไม่เคยที่จะ คือพูดง่ายว่า ในเรื่องของการ martingale เนี่ยมันเสี่ยงนะครับ เวลาที่เราเบิ้ลล็อตหรืออะไรแบบนี้ แต่ระบบปัจจุบันที่ถูกพัฒนามานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เราจนกลายมาเป็นระบบ hedging ที่ ไม่ต้องเอาการ martingale หรืออะไรเข้ามา ช่วยในการปิดออเดอร์ให้ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง เราก็ วางระบบ hedging เข้าไปที่ 15 คู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ในต้นแบบของระบบ hedge กึ่ง martingale กึ่ง grid เนี่ย มันก็เทรดที่ 15 คู่เหมือนกัน นะครับ เทรดที่ 15 คู่ แล้วปัจจุบันเนี่ย การวางหรือการคาน คู่เทรดเนี่ยครับ เราก็ เทรดที่ 15 คู่เหมือนกัน โดยที่ ดอดาวเนี่ยผมก็ยังขึ้นแค่ 11.51 แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ถึงหรอก ตรงเนี้ยตัวระบบ เทรดเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปเจาะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยคลิปที่ผมทำเข้าไปเรื่องของตัวระบบเทรดเนี่ย มัน มีถึงเวอร์ชัน15 นะครับ เราก็ปรับปรุงขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็น เวอร์ชันที่ 18 นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางการทำ ระบบฟาร์มของผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ที่ เวลา run profit นะครับ ผมจะใช้วิธี ดึงกำไรของแต่ละตัวนะครับ เมื่อมันครบ 100% ของอีกพอร์ตหนึ่งก็จะมาเปิดพอร์ตใหม่นะครับ แต่ทีนี้มัน ไม่จำเป็น ต้องดึงมาเปิดพอร์ตใหม่ ก็คือ ถ้าทุน 1,000 แล้ว Profit มันขึ้นไปเป็น 2,000 ก็คือโต 100% นะครับ ผมก็แค่เปลี่ยน lot size จาก 0.01 นะครับ มาออก 0.02 ก็คือมันไม่มีปัญหาเรื่อง maximum volume แล้วล่ะจากโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เราออกหลอตคงที่แล้ว ครับ ทีนี้ก็มาดูแนวทางที่ผมจะทำต่อไปเนาะ ในการขยาย ผลกำไรที่เกิดขึ้น จริงๆเนี่ยบัญชีเนี้ยผมตั้งใจที่จะไม่ถอนเงินนะครับ ซึ่ง ทุก 10 เดือนเนี่ยผมคาดหวังกำไรที่ 100% เนาะ 10 เดือน แรกนะครับ ยังไง 1,000 เหรียญนะครับทุนตั้งต้น นะครับ10 เดือนแรกนะครับ ผ่านไปนะครับทุนผมจะเป็น 2,000 เนาะ2,000 เหรียญนะครับ10 เดือน ที่2นะครับ มันจะกลายเป็น 4,000 เหรียญนะครับ ก็คือทำการเพิ่ม lot size ขึ้นไปนั่นแหละ แต่ว่า ในตรงส่วนเนี้ย มันอาจจะ เร็วกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่า ตอนที่ผมมี 2,000 เหรียญเนี่ยผมเปิด 0.02 นะครับแต่ ถ้าทุนไอ้ตัวก้อนเนี้ย มันขึ้นเป็น 3,000 เหรียญล่ะ นะครับ แน่นอนว่า lot size ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมจะไว้ที่ 0.03 ฉะนั้นหนทางที่จะขึ้นไป 4,000 เนี่ย ตรงเนี้ย ผมอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ก็คือ อาจจะเหลือ 5 เดือนนะครับด้วยซ้ำ ตรงเนี้ย ค่อยไปคิดแยกกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่า เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือผมจะเอาไว้ที่ 0.02 นี่แหละ lot size ให้มันโตไปถึง 4,000 นะครับยังไม่เอาเรื่อง 0.03 ขึ้นมาว่านะครับเพื่อให้มันย่นระยะเวลานะครับ เพราะว่าอัตราส่วนเนี่ย จาก 15 คู่ที่มันเกิดขึ้นนะครับจากที่ผมเทรดอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะ ทำกำไรให้ถึง 10% ต่อเดือนโดยที่เราไป action กับ ตัวระบบน้อยมากนะครับซึ่ง ตัว EA เนี่ยมันไปว่ากันที่เรื่องของ การตัดสินใจแล้วล่ะว่า คุณจะ เก็บ profit เท่าไหร่หรือ ถ้า ดอดาวมันขึ้นมากเกินเนี่ย อาจจะ cut loss เท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของในอนาคตเนาะ ซึ่งค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าแผนการเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากที่ ผมทำ 100% ได้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม lot size ไปเป็น 0.04 นะครับ 10 เดือนต่อมาเนี่ยมันมีโอกาสที่ผมจะสามารถ ทำไปที่ 8,000 เหรียญนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยทุนท่านอาจจะไป 5,000 6,000 ก็เพิ่มเป็น lot size ตามที่เทียบกับ ลักษณะของเงินทุนเนี่ยกับ 0.01 ต่อ 1,000 ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยทำแบบสูตรง่ายๆย่อไว้ก่อนซึ่งมันอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ หลังจากที่มี 8,000 เหรียญนะครับ ผมก็จะไปเปิด 0.08 นะครับ ผ่านไป 10 เดือนนะครับ มันก็จะโตเป็น 1,000 16,000 เหรียญนะครับ โดยประมาณนะครับ 5 รอบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรือตีไว้ราวๆ6 ปีนะครับ 6 ปี ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับมันน่าจะมีอยู่ประมาณ 64,000 เหรียญนะครับ จากแบบคร่าวๆนะโดยที่เราไม่ได้เพิ่ม ทุนหรืออะไรที่มันตามไอเนี้ย คือดีดตัวเลขคร่าวๆซึ่ง แต่ละเดือนเนี่ยช่วงระยะเวลาที่มันทำกำไรได้เร็วขึ้นเนี่ยระยะเวลามันถูกย่อลงมาไม่ถึง6ปีหรอกท่านจะมีถึง เราจะมีถึง 64,000 เหรียญ นะครับ ย่อๆฉะนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ย ในอีก6 ปีข้างหน้านะครับ ก็คือ12คูณ6 72ไม่ใช่สิ60 เดือนนะครับก็คือตรงนี้นะครับขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับก็คือ5ปีเนาะไม่ใช่6ปี5ปีนะครับ ก็คือ6ครั้ง6รอบนั่นแหละ6รอบ ของ 100% นะครับ6รอบของ 100% เนี่ย ผมน่าจะ สามารถปั่นไปถึง 64,000 เหรียญโดยที่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เพราะว่า หลังจากการทำระบบมาเนี่ยเรา backtest เราอะไรมันผ่านมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ที่เหลือเนี่ยมันเป็นการ forward test เพื่อ ให้ได้ไปถึง ตัวเป้าหมายเนาะ แต่ระยะเวลาไม่ถึงหรอก ก็โดยประมาณนะครับซึ่งผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า 10% ต่อเดือนเนี่ย 64,000 เหรียญนะครับ คูณ 0.1 นะครับ ก็คือ 10% ต่อเดือนเนี่ย ตอนนี้ rate แรกอยู่ที่ประมาณ 29 บาทเนาะเวลาถอน ก็ราวๆนี้ครับที่อาจจะเป็น เงินเดือนที่ทำกำไรให้ในอนาคตของผมนะครับ แต่ว่า ในระหว่างนั้นน่ะมันก็มีอีก วิธีการหนึ่งก็คือ ถ้า เรา ทำกำไรมาถึง 2,000 เหรียญนะครับ ตอนที่เริ่ม lot size 0.02 นะครับ แล้วพอกำไรมาถึง 3,000 เหรียญ ก็คือทุน balance เนี่ยถึง 3,000 เหรียญ เรา ก็ไม่จำเป็นเพราะว่า ถ้า 10 เดือนเนี่ย ถ้าจากการประเมินนะ มันจะต้องมี 4,000 ถูกไหม แต่ผม run ไป 5 เดือนนะครับ มันก็จะมี ออกมาอยู่ราวๆนี้แหละ 3,000 ผมก็ตัด ออกมา 1 ก้อนก่อนก็ได้ 1,000 เหรียญเพื่อมาเปิดบัญชีใหม่ แล้วแยกออกไป กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือพอร์ตใหม่ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่า ถึงตอนนั้นเนี่ยจะไปบริหารจัดการทุนยังไงนะครับ มีได้หลายวิธีนะครับ ก็ อันนี้เป็นการวางแผนคร่าวๆนะครับ จาก ระบบเทรดนะครับ หรือ การที่เราจะ ปั่นเงินออกมาใช้นะครับ หรือใช้เทรด ก็คือวิธีเทรดแบบนี้มันต้องวางที่ ความ safe ที่สุดนะครับ เราก็ตัดขาดทุนให้เป็นเนาะ กับ 15 คู่ ก็แนวทางวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะครับสำหรับ เรื่องของ ฟาร์มระบบการเงินนะครับ ส่วน ท่านที่สนใจในตัวของระบบ EA ก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในช่อง AseRobotFx นะครับ หรือกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีการอธิบาย ตัวระบบ Fund Protection นะครับ ในเวอร์ชัน 1.1 1.18 นะครับ ก็คือเวอร์ชันพัฒนามาถึง ตัวที่ 18 แล้วล่ะ เรื่องของ การ support ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เพื่อให้ เราควบคุม บัญชีการเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ